ชินสวัสดีครับสวัสดีครับผม ผู้เข้าชมเปิดแป๊บเดียวผู้เข้าชมหมื่นกว่าท่านเลยโอ้สุดยอดเลยครับ มื้อนี้มา ทินมังกรดำ เป็นยังไงมังกรดำมื้อนี้
ผมบอกว่ามาถอ
เด็กๆทำอะไรกันโอ้ อ๋อหยอกหมาไปหยอกทำไม เออ มันจะตกใจมันสิกัดเอาได้ลูก ทำอะไรกันครับ โอ้กินไก่นะครับ อะไรลูก เดี๋ยว เอาออกไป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 เข้าไป บรรยากาศมังกรดำ วันนี้พานักร้อง มาสองสาว แม่นกอยู่ห้องนี้ครับอันนี้ห้องนอน ห้องนอนนะลูก มา
นี่ของจริงเหรอนะ
ลูกของจริงสิ
อยากได้อะ
นั่นแม่บอกให้มีผู้เบา <laughs> นะเดี๋ยวลองดูขอซ้อมอีกรอบหนึ่งเสียงไม่น่ามีปัญหาจดให้เวลาทำสมาธิสัก1 นาที ที่จด คุยกับเจ้าของแหละบอกกับเจ้าของกันนะ เลยซ้ำอีกรอบหนึ่งขอแบบอารมณ์แบบน่ารักน่ารักมาหน่อย เต้นไม่นั่งไหนก็
ไม่ได้เราต้องมีระเบียบวินัย ใช่
ไปโรงเรียนยามใด คุณครูก็ให้ท่องแต่กอไก่กอกา ท่องไปท่องมาฮอนกฮูกแม่นอาก็บ่ฮอดสักที มองไปนอกหน้าต่างหนูอยากออกไปนั่งมาโยกเล่นบักลี แต่ก็ติดคุณครูนี่ตีตัวหนูนี่ก็เลยต้องท่อง
ไป
อุ้ยอุ้ย ยังไม่ล้างยังไม่ล้างพี่แคทเอาไปล้างก่อนไป พี่แคทเอาไปล้างก่อนเลย
สุดยอด
เดี๋ยวให้พี่แคทเอาไปล้างลูกเอามีด
ไอ้ตัวป่วนบุกมังกรดำ
<laughs> เอาลูกมาเห็นงานน้ำอุ้ยภูมินยังไม่ได้ล้างเลยลูก
โอ้ยตัวนี้
ไปพี่แคทไป
พี่แค่ขอ
ตายแล้ว ลูกลอยกินผลไม้แล้วได้ป่ะเนี่ย
เสียงอยู่ข้างหน้าบ้านคุณเนาะ
ล้างบ้าน
ลอยผลไม้แล้ว
ผู้มินเดี๋ยวเข้าไป
เอาแอปเปิลไปปอกด้วย
ตั้งบ้าน
มาแล้วนะมาแล้วเร็ว
ปิดปิดประตู
เสียงแอร์บ่
เสียงหยัง
วางเลยครับ เดี๋ยวพ่อหาต้นเสียงก่อน
ผ่านยังบ่ผ่านบ่ได้เป็นไงเราบ่จะสิให้ผ่าน
นักร้องสาวสวยค่ะ น้องพาว สวยไหมคะ <laughs> สวยไหมพี่พาวสวยไหมลูก สวยไหมภูมินพี่พาวสวยไหมลูก สวยไหมครับ พูดด้วยสวยไหมครับสวย <laughs> เด็กไม่โกหกนะพาว
โอ้ยก็คือสิมาเบื่อแค่นี้เนาะเนาะ
ไปโรงเรียนยามใดคุณครูก็ให้ท่องแต่ก็ไก่ก็ไอคุณครู
คุงคุงคุง
น้อง ยินดีอะไรออกมาเป็นห้อง ก็ยอมยินดีคันสิถืออาย
ขออีกรอบหนึ่ง อารมณ์มันโดดโทนกัน อารมณ์มันโดดโทนกันข้างหน้ามันมาอารมณ์หวานหวานเศร้าๆแล้วแต่อันนี้มันรู้สึกว่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ
ยินดีคันสิถืออายตัว
ตัวไม่แข็งแรงเท่าไหร่อีกรอบนึงนะครับ มา ขอโทนเดียวกัน
คงมีอายนี่ละ ถืออายยอง
จังหวะนิดนึงครับดีแล้วดีแล้วมาเลยทำไม
มาลายบ่เห็นไผหมอกับน้อง
ภูมินภูมิน
ยิ้มหลายยิ้มหน้าไม่ไหวนี่ เอาโอเคครับ
เบิ่งคน น้องยอมสัวโซ ถืออาย
โอเคต่อเลยครับเห็นน้ำตาได้ไหม
ยินดีคันสิถืออายตัวน้องยอมสัวโซ ถืออายยอมให้น้ำตาไหล
เบิ่งลูกข่อยพี่น้อง
ที่ทำงานอยู่นะครับ
ดื้อ
ได้บอบช้ำได้น้ำตาหล่นปลีได้ทุรนทุรายใกล้ตายแบบนี้ ได้รัก
ไปนอนแล้วบัดนี้กู
แต่น้ำเจ็
นอน
บ ได้คะแนนหัวใจ
โอเค
พี่เป็นไรครับ
สูงสุดในรอบปี
แล้วเอาวะ
ครับ
ก็ไปซักต้มน้ำ
จับเอาลิงมานำเนาะ
ครับเลยบัดนี้
เดี๋ยวหายบอกเขาใกล้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปเล่นครับ เห็นไหมเห็นไหมทำงานอยู่ไหม
ได้คะแนนหัวใจ
แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเอาลูกก่อน
ในรอบปี ได้คะแนนหัวใจ